สวัสดีครับโชตินนท์เบื้องพลกรครับผม Product Manager BenQ ประเทศไทยครับ วันนี้ครับเราจะมานำเสนอสินค้าตัวใหม่ล่าสุดนะครับของบริษัท BenQ นะครับเป็น BenQ Smart Projector นะครับ BenQ Smart Projector เนี่ยเป็น Android นะครับเวอร์ชัน6 อยู่ด้านใน ประสิทธิภาพเนี่ยเหนือกว่าสินค้าที่เคยมีมานะครับ โดยหลักๆแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับการใช้งานโปรเจคเตอร์เนี่ยเราก็ทำการต่อสาย HDMI ก็ดีนะครับหรือว่า VGA ก็ดี เพื่อทำการออกภาพ เนื่องจากปัจจุบันนะครับเรามีการประชุมกันมากขึ้นนะครับ แล้วก็เริ่มมาสู่ในยุคของ BYOD trend นะครับ Bring Your Own Device นะครับ Bring Your Own Device เนี่ยก็คือทุกๆท่านเนี่ยก็ใช้พวก Mobile Device นะครับ iPad ก็ดี Android ก็ดีนะครับเพื่อทำการประชุมต่างๆ จะดีแค่ไหนครับ ถ้าเราวางโปรเจคเตอร์ตัวเดียวในห้องประชุม แล้วก็ใช้ iPad นะครับ Wireless ภาพขึ้นไปเลยนะครับเพื่อทำการประชุม เพื่อให้ลดการต่อสายต่างๆนะครับ ตอนนี้บริษัทก็ไม่จำเป็นต้องเดินสายเยอะแล้ว ก็คือวางโปรเจคเตอร์ตัวเดียวนะครับ แล้วก็ทำการประชุมได้เลย BenQ นะครับก็ออกตัว Smart Projector นะครับ เป็น First Smart Projector for Business เจ้าแรกนะครับ โดยเรามีด้วยกันอยู่ 2 ซีรีส์นะครับ ซีรีส์ E600 นะครับ แล้วก็ซีรีส์ E800 นะครับ ความแตกต่างเบื้องต้นนะครับของตัว 2 ซีรีส์นี้เนี่ยก็คือตัวซีรีส์ 600 เนี่ย E600 Series เนี่ยก็จะเป็น Standard Throw นะครับ ก็จะเป็นการวางประมาณสัก 3-4 เมตร ได้ขนาดภาพ 100 นิ้วนะครับ ส่วนตัว E800 Series นะครับ จะเป็นแบบ Short Throw นะครับ ก็คือวางประมาณสัก 1 เมตรนะครับ ได้ขนาดภาพประมาณ 100 นิ้ว ก็จะเป็นความต่างกันระหว่างตัว E600 กับ E800 สำหรับฟีเจอร์หลักนะครับของ BenQ Smart Projector นะครับ มีด้วยกันอยู่ 3 อย่างนะครับผม โดยฟีเจอร์แรกนะครับก็คือการ Wireless Projection นะครับ ขอแค่ให้อุปกรณ์ทุกๆท่านนะครับ อยู่ในวงเน็ตวงเดียวกันนะครับ ก็สามารถทำการ Wireless ภาพขึ้นไปได้เลยนะครับสำหรับฟีเจอร์ที่ 2 นะครับ ตัว Toolless PC เนี่ยทุกท่านเนี่ยสามารถเซฟข้อมูลนะครับที่เป็นไฟล์เอกสารต่างๆ ที่เป็น .doc นะครับ .xls นะครับ .pdf .ppt นะครับหรือไฟล์ที่เป็นเพลงนะครับภาพยนตร์นะครับหรือว่าไฟล์ภาพนะครับมาเปิดที่ Smart Projector ได้เลย และสามารถ Presentation นะครับผ่านไฟล์นั้นๆ ได้เลย ส่วนอีกไฮไลท์หนึ่งนะครับฟีเจอร์ที่ 3 นะครับตัว Cloud Integration ทุกท่านเนี่ยสามารถที่จะเชื่อมต่อ Cloud Account ที่เป็น Google Drive นะครับ OneDrive หรือ Dropbox นะครับ โดยท่านแค่ล็อกอินนะครับในตัว Smart Projector แล้วก็สามารถเปิดไฟล์นั้นๆนะครับที่เซฟอยู่บน Cloud Account นะครับเพื่อมาทำการ Presentation หรือทำการนำเสนอต่างๆ บน Smart Projector ได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น 3 ฟีเจอร์หลักนะครับของตัว Smart Projector สำหรับฟีเจอร์ที่กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ยังไงเดี๋ยวเราจะมีคลิปต่อๆไปนะครับ เพื่อจะลงรายละเอียดนะครับว่าแต่ละฟีเจอร์เนี่ยทำงานอย่างไรได้บ้างนะครับ ยังไงติดตามคลิปต่อๆไปของ BenQ ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ